สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งกสิมา อัปเดตข่าวนะครับสู่กันฟังนะครับ ก็หลายๆคนก็ช่วงนี้ที่เป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะครับในโซเชียลเฮานะครับก็สิเป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้านนะครับ กับเมียเพิ่นเนี่ยแหละครับกับภรรยานะครับนางเอกหมอลำนะครับอักษรย่อพอพานนะครับพี่น้อง ก็ผมก็มีโอกาสได้ตามข่าวเบิดมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ได้หลับได้นอนเลยครับนี่ครับ เฮ็ดงานมาเป็นเดือนครับบ่ได้กิน แบนเลยครับ พอแต่มาตามข่าวผู้ใหญ่บ้านกับ เมียนี่แหละครับตาโกนเบิดพี่น้องนะครับ ถึงกับมื้อนี้ครับต้องตื่นเช้ามานี่ไปเติมแบนเลยนะครับ คักขนาด นะครับบัดที่นี้ผมก็สิมาอัปเดตข่าวคร่าวๆให้ฟังพี่น้องนะครับ ก็ ในส่วนของ ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็สินาพอสินาฮู้แล้วครับเพิ่นก็ออกมาไล่มาหยังเบิดแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปเบิ่งไล่เบิ่งข่าวเบิดนะครับ แต่ประเด็นก็คือ นางเอกหมอลำนะครับ เมื่อวานเพิ่นก็ได้ออกมาไล่แล้วครับออกมาไล่สดออกมา บอกถึงสาเหตุนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกน้อยใจ นะครับเวลาผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่างงานหรือว่าบ่มีคิวเสียครับก็มักสิไปเที่ยวกับหมู่นะครับไปบาร์ เกย์บาร์โฮสนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองนี่ น้อยใจนะครับแต่ก็บ่ได้ไปปักปำนะครับเรื่อง ที่เพิ่นไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสนั่นเป็นสิ่งที่เพิ่นเว้านะครับแต่พี่น้องสิว่าผู้นั้นเป็นหรือบ่เป็นอันนี้มันบ่ใช่ประเด็นนะครับ เขาไปผ่อนคลายไปอย่างอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเพิ่นนะครับเพิ่นไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสอันนั้นก็คือหมายถึงว่าไปกับหมู่กับพวก นะครับไปเที่ยวกับหมู่กับพวกอันนี้สิ่งที่นางเอกหมอลำเพิ่นเว้านะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองน้อยใจ นะครับก็เลยยอมรับว่าได้ไปเว้าไปคุยกับคนอื่นนะครับเพราะว่าไปคุยแล้วทำให้รู้สึกดีมีกำลังใจ นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมแต่ว่าสิ่งนี้ก็คือผมมาอัปเดตคร่าวๆให้ฟังก็คือแต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงอยากมาเตือนก็คือพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เวลาเขาสิไปแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นต่างๆนะครับในโซเชียลนะครับมันเป็นหัวข้อละเอียดอ่อน เขาไปเม่นไปด่านะครับระวังเรื่องพี่น้องมันมันเป็นผลเสียต่อเขาโดยตรงมันบ่คุ้มกันนะครับเขาก็สิเห็นหลายๆครั้งอยู่ว่าดาราต่างๆนักร้องต่างๆทุกมื้อนี้ กฎหมายมันถึงกันเบิดแล้วครับ ทุกคนเขาฮู้เบิด เขาฟ้องเขามามันบ่คุ้มกันเนาะครับ ก็เลยอยากมาเตือน อยากเว้าอยากระบายอิหยังโซเล่กันไปโลดพี่น้องนะครับ อยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่ไสก็แล้วแต่แต่อย่าไปลงโซเชียลนะครับ มันจะเป็นผลเสียต่อเจ้าของนะครับ อันนี้ก็จบประเด็นเรื่องของเพิ่นนะครับ แต่ในส่วนตัวอันนี้นะครับ ผมสิเว้าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือว่าการเป็นผัวเป็นเมียกันนะครับ เพราะว่าสิเป็นน้อยใจผัวนะครับบ่มีกำลังใจ หรือว่าผัวน้อยใจเมียก็คือกันล่ะครับ การน้อยใจซึ่งกันและกันนะครับกำลังใจที่ดีก็คือลูกและครอบครัวนะครับกำลังใจที่ดีคือลูกและสามีนะครับ แต่ถ้าการที่คุณไปหากำลังใจจากคนอื่น หรือผู้ชายคนอื่นไปแอบคุยนะครับ มันบ่แม่นกำลังใจนะครับ มันคือการกำลังนอกใจนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องมาอัปเดตสู่กันฟังเว้าแล้วกันไปเติมพลังก่อนตาโกนมืดสิได้ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ สวัสดีครับ